มีอะไรเหรอครับพี่
พี่เดินส่งอาหารเหรอครับทำไมดูร่าเริงแบบนี้
อ๋อ พอดีวันนี้ผมได้รับออเดอร์เยอะนะครับ วิ่งจนรถพังเลยจอดไว้ที่ปั๊ม ตอนนี้กำลังจะกลับแล้วครับ
งั้นให้ผมไปส่งไหมครับพี่เดี๋ยวผมไปส่งพี่ที่บ้านเอง
ไม่เป็นไรครับ
ขึ้นมาเถอะครับพี่ไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวผมไปส่งเอง
อืม งั้นก็ได้ ขอบคุณมากนะ
พี่ครับไม่ต้องปัดก็ได้นะครับขึ้นมาเลย
รถพี่สะอาดอยู่แล้ว ผมกลัวรถพี่สกปรกอะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ใส่เสื้อเถอะครับ
ไม่เป็นไรครับ
พี่ครับ รถพี่พังแบบนี้ทำไมพี่ดูมีความสุขจังครับ
ก็วันนี้ผมวิ่งได้เยอะ ได้ตังค์เยอะ ก็เลยมีความสุขนะครับ
พี่วิ่งงานเยอะแบบนี้พี่ไม่เหนื่อยหรอครับ
อืม ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม ก็เหนื่อยอยู่นะครับ แต่พอได้เงินมา ผมก็เอาเงินทั้งหมดให้ภรรยา ตอนนั้นผมก็หายเหนื่อยแล้วละครับ แล้วก็เป็นช่วงที่ผมมีความสุขที่สุด จะอธิบายยังไงดีล่ะ เหนื่อยกายแต่สบายใจ
สู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่ครับ นี่ทิชชู่เปียกเช็ดหน้าเช็ดตาหน่อยนะครับจะได้สดชื่น
ขอบคุณครับ ช่วงนี้อากาศร้อน ไม่ค่อยมีคนออกวิ่ง ผมก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ดี แค่เราอดทนให้มากขึ้นอีกนิด เราก็หาเงินได้เยอะขึ้นแล้ว ผมก็เลยคิดว่า
เขาว่ากันว่าคนร่าเริงแบบพี่ยังไงก็ดวงดียังไงพี่ก็สู้ๆนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ชีวิตคนเราก็แค่ขยันทำงานหาเงิน เพื่อที่จะได้กลับมาเห็นรอยยิ้มของคนในครอบครัว
พี่ครับ พี่ครับ นี่ใช่ตึกที่พี่อยู่หรือเปล่าครับ
อ๋อ ใช่ครับ ใช่ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรครับพี่ยังไงก็โชคดีนะครับสู้ๆครับ
แท้จริงแล้วความรักที่เรียบง่าย ไม่ได้ต้องการอะไรมาก แค่ในช่วงชีวิตที่ลำบาก แต่ก็ยังมีกันและกัน แค่นี้มันก็คุ้มค่าพอแล้ว